ตอนที่สามร้อยสามสิบสองล่าสิ่งมีชีวิตโบราณ อีกด้านหนึ่ง หลังจากเทพหลิวสัมผัสได้ถึงไอพลังของสัตว์ดึกดำบรรพ์กลุ่มหนึ่งที่กำลังใกล้เข้ามา นางก็รีบเหาะไปข้างหน้าทันทีโดยมิลังเล เพียงมิกี่อึดใจ ก็มีร่างสูงใหญ่ราวกับภูผามากมายและปกคลุมด้วยหมอกสีดำอันรุนแรงแผ่ไอแห่งความชั่วร้ายมหาศาลออกมาก่อนจะพุ่งเข้ามาหานางอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นฝุ่นควันก็ฟุ้งกระจายจนปกคลุมไปทั่วบริเวณราวกับเกิดพายุหมุนลูกใหญ่ ขณะเดียวกันหลังจากพื้นดินเกิดการสั่นสะเทือนท่ามกลางฝุ่นควันคละคลุ้งก็มีเสียงราวกับภูเขาถล่มดังขึ้นมามิหยุด เหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวจนถึงขีดสุดราวกับวันสิ้นโลกกำลังจะมาเยือน เมื่อเห็นภาพตรงหน้าเทพหลิวก็ขมวดคิ้วน้อยๆจากนั้นจึงเพ่งสมาธิเพื่อแปลงกายเป็นต้นหลิวลึกลับต้นหนึ่งที่ปกคลุมเอาไว้ด้วยไอหมอกสีเขียวตั้งตระหง่านเพื่อขวางกั้นเอาไว้ เทพหลิวเจ้าจะทำอะไร มินานเสียงชราที่ดังกึกองราวกับระฆังทองคำเสียงหนึ่งก็ลอยมาจากที่ไกลๆก่อนดังก้องไปทั่วบริเวณ สังหารพวกเจ้าตามคำสั่งของนายท่าน ทันใดนั้นกิ่งหลิวก็โบกสะบัดพร้อมเปล่งแสงเจิดจ้าออกมาและเอ่ยขึ้นอย่างทรงอำนาจจากนั้นก็ได้มีมวลพลังที่ทรงพลานุภาพกลุ่มหนึ่งพุ่งเข้ามา นายท่าน เสียงชราดังขึ้นอีกครั้งทว่าในน้ำเสียงกลับเต็มไปด้วยการเย้ยหยัน เทพหลิวแต่ก่อนตอนที่เจ้าอาศัยอยู่ส่วนลึกของแดนต้องห้าม เจ้านั้นน่าเกรงขามมากจริงๆแต่คิดมิถึงว่าหลังจากเจ้าไปจากแดนต้องห้ามแล้วเจ้าจะตกต่ำถึงเพียงนี้ช่างน่าสมเพชยิ่งนัก จากนั้นก็มีเสียงแหลมแสบแก้วหูเสียงหนึ่งดังขึ้น จะพูดมากให้ได้อะไรขึ้นมาพวกเรามาเพื่อตามหาผลมันคาหากผลมันคาถูกผู้อื่นช่วงชิงไปเสียก่อนพวกเราจะต้องพลาดวาสนาในครานี้เป็นแน่ ใช่แล้วราชาเก้าเสียนมิต้องสนใจอะไรแล้วแม้เทพหลิวจะแข็งแกร่งก็จริงแต่หากนางต้องการสังหารพวกเราทั้งหมดที่นี่เกรงว่าคงจะทำมิได้ง่ายๆอย่างแน่นอน กลับกันหากพวกเราร่วมมือกันอาจจะสามารถสังหารนางได้ ทุกท่านมิต้องคิดอะไรแล้วลงมือพร้อมกันเถอะ สิ้นเสียงปักษายักษ์ย้ายที่มีขนาดตัวยาวนับร้อยจังมีเปลวเพลิงอันลุกโชนปกคลุมไปทั่วทั้งร่างอับไล้ท้องฟ้าบริเวณนั้นจนกลายเป็นสีแดงฉานก็ได้ห่อออกมาท่ามกลางฝุ่นควันที่ตลบอบอวน เมื่อเข้ามาใกล้จึงพบว่า ปักษายักษ์ย้ายสีแดงเพลิงตัวนี้มีศีรษะขนาดใหญ่ราวกับยอดเขาถึงเก้าหัวจะงอยปากราวกับแกะสลักมาจากเหล็กสวรรค์ดูแหลมคมราวกับใบมีด เพียงพริบตาขณะที่ปักษายักษ์ย้ายสีแดงเพลิงอยู่ห่างจากเทพหลิวอีกเพียงร้อยจั้ง ศีรษะทั้งเก้าของมันกังออกแทบจะพร้อมๆกันสะท้อนให้เห็นจะงอยปากที่มีสัญลักษณ์โบราณมากมาย จากนั้นมังกรเพลิงร่างกำยำเจ็ดตัวก็พุ่งเข้ามาเกิดเป็นวงแหวนแห่งไฟขึ้นกลางอากาศก่อนที่พวกมันจะเข้าโจมตีเทพหลิวพร้อมๆ กัน ทว่าขณะที่เทพหลิวเพ่งสมาธิรอบกายมีแสงสว่างไสวเปล่งออกมาพลังปราณมหาศาลปะทุขึ้นกิ่งหลิวที่มีสีแสงสีเขียวลอยวนก็แปรเปลี่ยนเป็นสีทองในทันทีหมายที่จะสังหารศัตรู ในตอนนั้นเองจู่ๆก็มีร่างลึกลับร่างหนึ่งเหาะมาพร้อมกระโดดลงไปในทะเลเพลิงอันลุกโชนโดยมิลังเลแม้แต่น้อย วินาทีต่อมา ภาพอันน่าเหลือเชื่อภาพหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ใจกลางทะเลเพลิงอันลุกโชนกลับมีกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นราวกับจะดูดกลืนเปลวเพลิงอันโชติช่วงที่พ่นออกมาจะงอยปากของปักษายักษ์ย้ายเก้าเสียนลงไปเสีย ตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงสตรีที่แข็งกระด้างเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากทะเลเพลิงอันลุกโชนนั้น ก่อนหน้านี้ยังคิดอยู่เลยว่าจะใช้ไฟอันใดย่างสัตว์ดึกดำบรรพ์เช่นพวกเจ้าดีแต่คิดมิถึงว่าโลกนี้ยังมีสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างนกเสวียนเก้าเสียนอยู่อีกหรือนี่ สิ้นเสียงเทพหลิวก็พลันนิ่งค้างก่อนจะเพ่งสมาธิแปลงกายเป็นมนุษย์อีกครั้ง หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดนางก็เหมือนจะนึกบางอย่างขึ้นมาได้ เป็นสตรีเมืองเสี่ยวฉือผู้นั้นนี่เอง เทพหลิวใจสั่นสะท้านขึ้นมาทันใดพลางพึมพำว่าคนผู้นี้แท้จริงแล้วเป็นผู้ใดกันแน่ถึงกับคิดที่จะใช้เพลิงสุติของนกเสวียนเก้าเสียนย่างสิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านี้ มิอยากจะเชื่อเลยดูท่าก่อนหน้านี้ข้าคงจะดูถูกชาวเมืองเสี่ยวชือเหล่านี้มากเกินไปแต่ละคนล้วนเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและน่ากลัวมากจริงๆผ่านไปไม่กี่อึดใจ เมื่อเห็นเพลิงสุติที่ลุกโชนถูกดูดกลืนไปจนสิ้นนกเสวียนเก้าเสียนที่เป็นถึงสัตว์ดึกดำบรรพ์ก็เริ่มตื่นตระหนกขึ้นมา มันไม่เคยคิดเลยว่าในยุคสมัยนี้เผ่ามนุษย์ยังจะมีผู้บำเพ็ญเพียรที่ไร้กาจเช่นนี้อยู่ด้วย ทุกท่านตอนนี้เหมือนจะมีบางอย่างแปลกไปข้าคิดว่าพวกเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ นกเสวียนเก้าเสียนส่งกระแสจิตขึ้นมา ไปจากที่นี่งั้นหรือ ราชาเก้าเสียนผลมันคาที่มนุษย์ผู้บรรลุเป็นเซียนผู้นั้นทิ้งเอาไว้เจ้ามิต้องการแล้วหรือ ราชาเก้าเสียนเจ้ามิต้องตื่นตระหนกไปข้าว่ามนุษย์ผู้นี้คงจะได้สมบัติวิเศษบางอย่างมาก็เท่านั้นมิต้องกังวลไปหรอก